วันนี้มาชวนทำซาลาเปาลูกส้มนะคะ ต้อนรับวันไหว้นะคะ อยากให้ทุกคนทำ บอกเลยว่าทำง่าย ง่ายถึงง่ายที่สุดแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อค่ะ อยากทำกี่ลูกก็ทำนะคะ ห้าลูก เจ็ดลูก เก้าลูก สิบลูก สิบสองลูก ยี่สิบลูกก็แล้วแต่ ทำเองได้ง่ายๆค่ะ ซาลาเปาลูกส้มนะคะ สูตรบ้านๆเลย เริ่มจากน้ำอุ่นนะคะ มีนาทำแบบสูตรบ้านๆนะ ครึ่งถ้วยตวง เราจะพลูฟยีสต์ก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชานะคะ แล้วก็สามช้อนชา อยากให้เนื้อไอตัว ซาลาเปาเขามีรสชาติ แล้วก็ยีสต์นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่ง แค่นี้ เดี๋ยวเรารอนะคะ รอประมาณห้านาทีให้ยีสต์เขาทำงาน ส่วนไส้เนี่ยนะคะ เราจะใช้เป็นไส้ไก่สับของมีนานะ แต่ว่าใครอยากเป็นหมูสับปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ จะเป็นซ้ำเกลือ ใส่วุ้นเส้น ใส่ผักอะไรก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะ เราจะมาหมักไส้ไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีไก่ไก่สับนะคะ แล้วก็จะมีกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีซอย มีต้นหอม มีตัวแครอทนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ ซีอิ๊วขาวเท่านี้ ใครอยากปรุงรสด้วยสามเกลอก็จัดไปนะคะ เสร็จแล้วมีนาก็จะคลุกทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านั้นเอง เราก็ไปหมักในตู้เย็น เราจะเอาไปหมักไว้ในตู้เย็นนะคะ หนึ่งชั่วโมง ยีสต์นะคะ ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำในส่วนของแป้งโดนะ แป้งโดก็คือพอยีสต์ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วก็คนนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขายังนอนก้นอยู่ ใส่ไปแบบนี้ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใครอยากใช้แป้งทำซาลาเปาก็ใช้นะ อ่ะ หนึ่งถ้วยตวงแล้วนะ ตัดเกลือไปเล็กน้อยค่ะ หยิบมือนึง จริงๆอ่ะใส่ไปครึ่งช้อนอ่าครึ่งช้อนชาก็ได้นะ เพราะว่าเกลือเมืองนอกมันไม่เค็ม แต่ถ้าเป็นที่ไทยอ่ะลดลงหน่อย ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ มีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวัน เดี๋ยวจะดูว่าเราจะใช้ แป้งเท่าไหร่นะคะ อันนี้ครึ่ง ใส่ไปหนึ่งถ้วยตวงครึ่งแล้วนะ ประมาณนี้ <coughs> ตัวนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ถ้าแป้งแห้งเติมน้ำ ถ้าแป้งเหลวเติมแป้ง จบ แค่นี้เอง นวด เร็วมา เร็ว นวดแป๊บหนึ่งให้แป้งเขาเข้ากัน เนี่ยค่ะ พอแป้งเขาเข้ากันแบบนี้แล้ว เราจะตัดแป้งเป็นสองก้อน ก้อนหนึ่งมันจะเป็นสีขาวนะคะ อีกก้อนหนึ่งจะทำเป็นเปลือก นี่ก้อนนี้เป็นสีขาว ก้อนเป็นสีขาวก็ใส่ไปมากนิดนึง แบ่งครึ่งๆเลยก็ได้ค่ะ นี่แบบนี้ หนึ่งก้อนเป็นสีขาวนะคะ อีกหนึ่งก้อนเนี่ยเราจะใส่สีส้ม สีผสมอาหารนะคะ สีส้มลงไป ส้มขนาดไหนก็ได้ แล้วก็นวดนะคะ นวดให้เขาออกเป็นสีส้มเท่านั้นเอง เราก็จะได้เป็นสองสีนะคะ สีขาวนะคะ กับสีส้มแบบนี้ เดี๋ยวเราหาอะไรคลุมไว้แล้วก็พักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่า พักแป้งนะคะ ส้มแปรด แป้งขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งสีขาวก่อน นวดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งแป้ง ห้าก้อนก็พอมั้ง อ่ะ เอาเป็นห้าก้อนนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แบบนี้ หาพลาสติกคลุมไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะแห้ง <coughs> แล้วคราวนี้เราจะมาแบ่งสีส้มนะคะ สีส้มแบ่งเท่ากันค่ะ แบ่งห้าก้อน แบ่งเลยค่ะ แบบไม่เท่ากัน สอง สาม สี่ ห้า ห้าก้อนไม่เท่ากัน เอาเถอะช่างมัน แล้วเราก็จะพักแป้งทั้งสองนะคะ ทั้งสองชนิดเลยประมาณ สิบนาที มาค่ะ เราก็จะเอาหนึ่งอันนะคะ มาใส่ไส้ เราจะรีดก่อน รีดให้เขาเป็นกลมๆ จริงๆเราไม่ใส่ไส้มันจะห่อง่ายกว่านะ มีนาบอกเลย ไม่ใส่ไส้ก็ได้ค่ะ แต่ไหนๆมีนาทำแล้วมีนาก็จะใส่ไส้นะคะ เราจะใส่ไส้ไก่ที่เราทำเอาไว้ ซึ่งทำเยอะเกิน อ่ะ ใส่เข้าไปค่ะ อย่าใส่เยอะ มันปิดไม่ได้ เรียบร้อยนะ ปั้นมันกลมๆ แล้วเราก็จะเอาเปลือกเขาเนี่ยแหละค่ะ มารีด หุ้มลงไปอีกที ก็รีดให้มันบางๆค่ะ รีดให้บางๆได้แบบนี้นะ แล้วก็เอาแป้งเนี่ยโรยลงไปแบบนี้ ดึงขึ้นมานะคะ เขาก็จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะหดตัวเป็นเรื่องปกติ คว่ำเขาค่ะ แล้วก็ห่อ ซาลาเปาลูกส้มนะคะ สูตรบ้านๆเนาะ เดี๋ยวเราก็ปิดนะคะ ปิดให้มันดีๆ ปิดให้มันสนิทสนิท แล้วก็คลึงค่ะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆ นี่แบบนี้ เราจะไปวางบนกระดาษไข ที่เป็นกระดาษไขซาลาเปาอ่ะ เออ แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พักแป้งในนี้เลยเนาะ อ่ะ ได้กี่ลูกก็ว่ากันไป สามลูกอ่ะ ลังถึงมันเล็กอ่ะ จะไม่สามลูกเนาะ ได้สามลูกนะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ เดี๋ยวอีก อีกสองลูกเราค่อยใส่อันอื่นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราพักแป้งจ้า ใส่ละมาแหละ
O ne?
ใส่ละมาไม่มี นี่นะคะ พอเราพักแป้งนะ เราก็เอาตะเกียบนะคะ จุ่มสีเขียว จิ้มลงไปค่ะ ที่ตรงกลางลูกส้ม แล้วเราก็ไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งในน้ำเดือด นึ่งเหมือนนึ่งซาลาเปาปกติอะนะคะ เราก็กดลงไปก่อนแบบนี้ ส้มก็ปั้นๆ แล้วเราก็จุ่มสีเลยค่ะ เอาก้นตะเกียบกดลงไปก่อน ให้มันเป็นลูก แล้วก็เอาสีเขียวจุ่มลงไปเลยค่ะ แบบนี้เราก็จะไปนึ่งนะจ๊ะ นึ่งออกมาแล้วนะคะ เหมือนมาเหมือน แต่ว่ามันเหี่ยวนิดนึงเท่านั้นเอง เอาเถอะ <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ ตรงนี้นะ มีนาก็ดึงมาจากขั้วส้มเลยค่ะ ตัวเนี้ย ก็เอามาปักมาเลย เหมือนไหม เหมือนมากนะ อ่ะ ปอกเปลือกให้ดูค่ะ นี่คือซาลาเปาลูกส้มที่ทุกคน ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ มีนาไม่รู้ว่าตอนไหว้นะคะ เราควรจะทำกี่ลูกดี แต่ว่าสูตรเนี้ยค่ะ ได้ประมาณห้าลูกนะคะ ดูนะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ เราก็นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ สูตรบ้านๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องเต่งเราก็ทำได้เช่นเดียวกัน